お父さん、いつも遊んでいただいてすみません。
อ้าวมิไซก็อยู่นี่นาคุณแม่ของชินจังนี่เองโอโต้ซัง คือคุณแม่ของชินจังจะเรียก คุณปู่คือพ่อของสามีว่าโอโต้ซัง ก็คือพ่อของสามีก็เหมือนพ่อของฉันอารมณ์ประมาณนั้นแหละมั้งก็เรียกว่าโอโต้ซัง いつも遊んでいただいてすみませんいつもเป็นประจำ遊んでคือการเล่นนะ いただいてก็คือกรุณาすみませんต้องขอโทษที่เสียมารยาทครับ โอ้เย่โรดิซี่ซังこんばんはยินดีต้อนรับ วันนี้เราจะเปลี่ยนสไตล์นะปกติเราเรียนภาษาญี่ปุ่นจากหนังสือหรือว่าตำราเรียนใช่ไหม วันนี้เราจะขอเปลี่ยนเป็นการเรียนภาษาญี่ปุ่นจากเกมก็แล้วกันเนาะเราจะมาดูว่าในเกมนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเพราะว่าบางทีเกมในชีวิตประจำวันแบบเกมที่เรากำลังเล่นอยู่เนี้ยเราอาจจะได้เรียนรู้คำที่ใช้จริงในชีวิตมากกว่าในตำรานะ